โอเคครับ เราพี่ๆเขามาถึงแล้วนะครับ ไปก่อนเลย โอ้ ลั่น ริมฝั่งนี่แหละบ่ไกลบ่ไกล
มันมีร้านใกล้อยู่หันร้านผู้ใดนะ
เออ เสียงท่อโคตรถอก เสียงท่อโคตรถอก
ร้านใกล้ผู้ใดอยู่หัน
ฮะ
ร้านใกล้ผู้ใดอยู่สี่แยก
โอ้ร้านพี่ก๊อฟหูจักกันนะผมเนี่ย
เราขายรถมือสองพร้อมบ่
มีแต่ตัวพันน่ะประมาณหาคันอยู่ให้นะหัน
เราขายบ่
รถเราเราว่าขายเราเฮ็ดแต่ง รถลูกค้าก็มี
มันเป็นรถขายหรือว่ารถเขาเจ้า
รถรถเราสองคันอยู่หันมีแซดเอกกับพวกเอเอ็ดพันคันหนึ่ง เดี๋ยวไปเรียนผ้าไปเรียนบ้าน โอเคครับไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็จะพาพี่เขาไปเล่นบ้านด้วยนะครับวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ มีที่จอดหรือเปล่านะ โอ้รถเยอะ รถเยอะมาก
เอาให้เปิดบ้านแล้วเนาะ เอาให้เปิดบ้าน
ไม่เปิด ก็ปิด
ไอเดียวไอ้หุ้มมาร้านไหนนะ
ไอ้มันมีในกลุ่ม
อี อาร์
แพงไหม
ส่งสับแต่ว่าส่งไม่แพงนะ
อีอาร์ ในตำนานครับ
อันนี้ผม
กลับเหรอ
เอ่อพันห้าส่งตอนว่าพันเจ็ดส่งไปอีกสิบบาทก็เจ็ดร้อยกว่าบาท แต่ก็โอเคนะ
หุ้มหรือว่าสับ
สวยอยู่
อันนี้คือจริงๆอ่ะผมผมก็ลืมถามว่าหุ้มมันเท่าไหร่
นุ่มดี
เขาบอกเรามันใหม่แต่นี่เขาทำไปแล้วไง
อ๋ออันนี้
ไปสับแล้วเขาส่งมาเลย
ซื้อ ซื้อมาใส่เลยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ส่งสับมาเลยก็เป็นเบาะแท้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็งานเดียวกับ Redline แต่ไม่ใช่แบรนด์ไม่เสียเป็นแบรนด์เนี่ย
มันหนาขึ้นไหม
หนาขึ้น
นุ่มนุ่มอยู่ใช่ไหม
หนาขึ้นจับดูก็ได้เนี่ยคนซ้อนไม่ไหล
เห็น เห็นเห็นอยู่ในกลุ่มนะ
อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นเลย
อืม เขาน่าจะทำแบบใส่ทุกรุ่นนะ
น่าจะใช่พี่
ของเก้าร้อยก็จะมีแบบสีนี้ก็มีเห็นอยู่
ส่งหุ้ม คือมันก็ถูกกว่า Redline พันหนึ่งเลยนะ
ใช่
เลนไลน์มันแบนไง
ว้ายมันนุ่มดีเลย
นุ่มดิเนี่ยใส่แล้วไม่ลื่นเนี่ยขี่มาสบายเริ่มแรกตอนเบาะเดิมเนี่ยสับเกียร์ไหลหัวชนกันโปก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 นึกว่านึกว่าไก่เตี
เออนุ่ม
เฮ้ยอันนี้มันอันนี้
ยน
ชอบตรงเบาะมันใหญ่ตรงคนซ้อนมันใหญ่
นั่นก็ทำได้แต่ว่าเนี่ยถ้าพี่ทำเนี่ยเขาจะเสริมตรงนี้ให้มันจะกันลื่นไง
อืม
เขาเขาทำเป็นเบาะทรงเดียวกับเรดไลน์ได้ไหมเนี่ย
อาจจะไม่รู้เหมือนกันอาจจะไม่ได้แต่ถ้า Redline มันเก่งเนาะมันมันน่า
ใช่ครับ
เนี่ยอยากได้ทรงแบบนี้อันนี้ของเรดไลน์นะ
จะได้อยู่ Redline
เนี่ย
โอเคครับเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ได้ได้แบบเจ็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 บหน่อย Redline
อะไรสามพันห้า